ใจหายเลยนะครับ แล้วก็เสียใจกับคนที่ซื้อรถรุ่นนี้ตอนเป็นป้ายแดง ซึ่งคันนี้เข้าใหม่ประหยัดกว่ารถใหม่ถึง 800,000 บาทเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าเอาไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับผมแนะนำรถเข้าใหม่คันนี้เลย บอกได้เลยว่าเป็นแบรนด์เจ้าตลาดของรถไฟฟ้าเลยนะครับสำหรับคันนี้นี่ก็คือ ORA Goodcat Ultra 500 นั่นเอง เป็นรุ่น top option เต็มนะฮะตอนเปิดตัวเนี่ยราคาเป็นล้านเลยนะ แต่อยู่ที่ONE2AUTO ประหยัดได้ถึง 800,000 บาทเลยนะสำหรับคันนี้นะครับนี่คือ ORA Goodcat ที่น่ารักนะฮะเรียกได้ว่าใครที่ชอบแมวอยู่นะ หน้าตาเขาเหมือนน้องแมวเหมียวมากๆเลย และสีสันสวยงามครับจะเป็นในส่วนของสีออกแนวสีเบจนะฮะหลังคาสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยนะ ไฟหน้าของเขานะครับเป็น Intelligent Light นะฮะแล้วก็มีโลโก้นะสัญลักษณ์ของตัว ORA ด้วยนะครับซึ่งสภาพต่างๆ สวยใหม่เลยนะไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงด้านหน้ากันชนด้านหน้าที่เป็นดีไซน์แบบรถไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ใช้งานแบบนี้เลยนะน็อตคานหน้านะครับเราจะเห็นได้ว่าน็อตคานหน้าสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยขีดข่วนเลย สภาพนี่คือไม่เคยถอดไปทำสีมาก่อน แล้วก็ไม่เคยมีการชนหนักด้านหน้าครับจุดสำคัญของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับปลั๊กต่างๆนะครับไม่เคยมีการถอดออกมาเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบสภาพเดิมนะตั้งแต่ตอนออกรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับคุณผู้ชมครับสเปคเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์มอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวนะครับหรือว่า Permanent Magnet Synchronous Motor นะครับตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 152 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 210 นิวตันเมตรนะแบตเตอรี่ของเขานะมีความจุอยู่ที่ 63 กิโลวัตต์ hour นะครับแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง 500 กิโลเมตรเลยนะมาที่ล้อแม็กนะครับคันนี้นะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็ก 5 ก้านนะฮะตรงตามรุ่นซึ่งเป็นแบบมินิมอลมีโลโก้ ORA ด้วยที่เป็นรูปอัศเจรีแบบนี้น่ารักมากเลยนะ อย่างคันนี้นะครับในส่วนของด้านข้างสภาพสวยไม่มีริ้วรอยจากการใช้งานหนักนะมีในส่วนของ panoramic sunroof หลังคานี่ก็จะเป็นสี two-tone นะเป็นสีน้ำตาลเข้ม ในส่วนของตัว body เองเนี่ยก็จะเป็นสีแบบออกสีเบจเนื้อๆนะฮะแล้วก็กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับหลังคา เป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็มีกล้องรอบคันให้ใช้งานครับและจุดชาร์จของแบตเตอรี่นะครับของตัวรถคันนี้ ORA Goodcat จะอยู่ด้านหน้าฝั่งซ้ายอยู่ตรงนี้เลยนะครับซึ่งชาร์จได้ 2 ระบบด้วยกันก็คือ AC Charger แล้วก็ DC Fast Charge นะสำหรับ ORA Goodcat ด้านท้ายนะครับก็ถือว่าสภาพเขาสวยมากๆนะฮะดีไซน์นี่เป็นเอกลักษณ์มากๆ มีความมนมีความโค้งนะฮะแล้วก็ไฟท้ายนะฮะจะหลบอยู่ในกระจกตรงนี้นะครับจะเป็น LED แบบ Light Guiding แบบแนวยาวโดดเด่นมากๆ นอกจากนั้นนะครับสปอยเลอร์หลังมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบนี้นะฮะที่เก็บสัมภาระของตัวรถเองเนี่ยคือเขาเนี่ยจะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้เล็กมากจนเกินไปนะเบาะที่นั่งแถว 2 ถ้าคุณไม่ได้ใช้เนี่ยก็คือสามารถแบบพับแล้วก็เก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้เพิ่มพื้นที่ได้นะมีม่านบังของนิรภัย เป็นรถที่อุปกรณ์ครบ service ศูนย์ทุกระยะ และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ในตัวรถนะฮะต้องบอกก่อนว่าคันนี้คือ ORA Goodcat 500 Ultra นะฮะรุ่นท็อปปี 2022 เลขไมล์อยู่ที่ 89,000 โล คอนโซลนะครับเราจะเห็นได้ว่าคอนโซลมีความโดดเด่นมากๆใช้วัสดุ soft touch ที่เป็นสีน้ำตาลเข้มออกแนวแบบช็อกโกแลตนะฮะตัวหน้าจอนะครับหน้าจอก็จะมีขนาดใหญ่เป็นแบบ touch screen นะฮะสีสันสวยงามภาพคมชัดนะสามารถที่จะดูในเรื่องของฟังก์ชันการตั้งค่าตัวรถเพลงออนไลน์ข้อมูลส่วนบุคคลนะแล้วก็ในส่วนของอื่นๆ อย่างเช่น Android Auto Apple CarPlay ใช้งานได้หมดเลย ปรับอากาศหรือว่าปรับแอร์นะครับก็สามารถปรับตั้งค่าได้จากตัวหน้าจอตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าใช้งานง่ายนะนอกจากนั้นนะครับยังมีในส่วนของตัวกล้องรอบคันนะครับ360 องศาแคมราคันนี้ก็เรียกได้ว่าภาพชัดเจนนะสามารถเลือกมุมภาพได้ด้วยเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ไฟฟ้าที่สามารถปรับนะฮะโดยการหมุนตั้งค่านั่นเอง ก็จะมีเกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D นะใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากเลยนะพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ 2 ก้านปกติมันจะมี 3 ก้านเนาะแต่ว่าคันนี้นะครับดีไซน์เหมือนกับ S Class เลยนี่เป็น 2 ก้านแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นสี two-tone ด้วยสภาพสวยใหม่นะกระชับมือนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานปุ่มต่างๆ ไม่มีรอยถลอกเลย เส้นสายคมชัดนะฮะแล้วก็มี Cruise Control มี Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเตือนก่อนเกิดเหตุการชน Multifunction ฝั่งซ้ายเอาไว้ปรับเครื่องเสียง หรือว่ากล้องรอบคันเราก็สามารถกดปุ่มนี้แล้วก็ดูภาพจากมอนิเตอร์ได้เลยครับสำหรับคันนี้นะครับรุ่น top option เต็มนะครับมี Panoramic Sunroof ให้ใช้งานด้วยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหทันสมัยแล้วก็ฟังก์ชันจัดเต็มมากๆ และตอนนี้นะครับผมอยู่ภายในตัวรถนะฮะห้องโดยสารตอนหลังของ ORA Goodcat 500 Ultra นะฮะถือว่าดีไซน์เนี่ยสภาพสวยใหม่เลยดีไซน์ก็ใช้วัสดุแบบดีเลยนะพรีเมียมเลยนะครับเบาะหนังต่างๆ จะเป็นสี two-tone คอนโซลต่างๆ สภาพสวยใหม่ไม่มีรอยชำรุดเพดานไม่มีย้วยเลยนะคันนี้เป็นปี 2022 นะครับแต่ว่าดูพื้นที่นั่งนะครับเราจะเห็นได้ว่ารถไฟฟ้ามันมีข้อดีตรงที่ว่าเขาไม่มีเพลากลางมากั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถนั่งได้เต็มจำนวนถึง 3 ที่นั่งด้วยกัน หรือว่าถ้าใครไม่ได้นั่งตรงกลางเนี่ยก็สามารถดึงในส่วนของที่เท้าแขนตรงกลางเอามาใช้งานวางเท้าแขนได้ รถไฟฟ้าเข้าใหม่คันนี้นะครับถือว่าเป็นรถสเปคเทพนะฮะสภาพเหมือนนางฟ้าเลยนะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยย่อมเยาวครับประหยัดกว่ารถใหม่เนี่ยประมาณเกือบ 800,000 บาทเลยนะกับ ORA Goodcat 500 Ultra ปี 2022 คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 89,000 โลประวัติสวยสวิตศูนย์อุปกรณ์ครบนะฮะและใครที่สนใจรถคันนี้นะครับขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ 459,000 บาทเท่านั้นครับถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับติดต่อที่ ONE2AUTO ได้เลยที่เบอร์โทร 0616745885 แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube หรือว่าเว็บไซต์โดยเฉพาะเว็บไซต์ www.one2auto.com ตรงนี้พิมพ์แล้วก็คลิกเข้ามาได้เลยข้อมูลครบถ้วนแล้วก็ดูได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยครับผมการันตีให้เลยนะครับว่ารถทุกคันของ ONE2AUTO รถบ้านแท้100%ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอน และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับเรามี warranty ให้กับลูกค้าทุกท่านถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการ และคุ้มครองทั่วประเทศด้วย อยู่ที่ไหนก็เป็นลูกค้าของ ONE2AUTO ได้เพราะ ONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ
ONE2AUTO จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค